ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA
วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนูตำแหน่ง ไปที่ Data เลือกพนักงาน ไปที่เมนูตำแหน่ง โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ส่วน ส่วนแรก ตัวกรองการค้นหา ส่วนที่ 2 ตารางแสดงข้อมูล ส่วนที่ 3 แถบเครื่องมือการใช้งานต่างๆ ตัวกรองการค้นหา ค้นหาจากชื่อตำแหน่ง แผนก หรือสถานะ เช่น ตำแหน่งแอดมิน เมื่อเจอข้อมูลในตารางก็จะถูกอัปเดตข้อมูลให้ แต่ถ้าไม่มีข้อมูล ในตารางก็จะแสดงว่าไม่พบรายการที่ค้นหา หรือจะค้นหาจากแผนก เช่น แผนกบริหาร ก็จะแสดงข้อมูลตำแหน่งที่อยู่ในแผนกบริหารทั้งหมด หรือค้นหาจากสถานะ เช่น ดูที่ไม่ใช้แล้ว ก็จะแสดงข้อมูลตำแหน่งที่ถูกปิดใช้งานทั้งหมด หรือค้นหาจากสถานะดูทั้งหมด ก็จะแสดงตำแหน่งที่ถูกปิดใช้งานและเปิดใช้งานอยู่ มาที่แถบเครื่องมือ ปุ่มแรก เพิ่ม เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างเพิ่มตำแหน่งเด้งขึ้นมา ปุ่มบันทึกสำหรับบันทึกข้อมูล ปุ่มยกเลิกสำหรับยกเลิกการบันทึกข้อมูล กรอกข้อมูลของท่าน โดยในช่องข้อมูลไหนที่มีดอกจันสีแดง แปลว่าข้อมูลนั้นจำเป็นต้องกรอก ถ้าไม่กรอกจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วข้อมูลก็จะถูกอัปเดตให้ในตาราง หรือค้นหาข้อมูลที่ได้เพิ่มเข้าเมื่อกี้ ก็จะเจอข้อมูลที่เพิ่มเข้าเมื่อกี้ ต่อมาปุ่มแก้ไข เลือกข้อมูลที่ต้องการแก้ไข เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างแก้ไขข้อมูลเด้งขึ้นมา สามารถแก้ไขข้อมูลได้ตามต้องการ แก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วกดบันทึก หลังจากบันทึกข้อมูลแล้วข้อมูลในตารางก็จะถูกแก้ไขให้ ต่อมาปุ่มปิดการใช้งาน เลือกข้อมูลที่ต้องการปิดการใช้งาน กดปิดการใช้งาน เมื่อปิดการใช้งานเรียบร้อย สถานะก็ถูกเปลี่ยนเป็นการปิดใช้งาน ถ้าหากต้องการเปิดการใช้งานข้อมูลนี้อีกครั้ง ให้ทำการเลือกข้อมูล กดแก้ไข ให้ทำการติ๊กออกในช่องปิดการใช้งาน กดบันทึก เพียงเท่านี้ก็เป็นการเปิดใช้งานข้อมูลนี้อีกครั้ง สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนูตำแหน่งก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ